เมื่อกี้สรุปว่าไงบ้างครับคุยกันเมื่อกี้
ก็เบื้องต้นนะวันนี้ก็คือผู้ต้องหานะฮะเขามาพบพนักงานสอบสวนนะ
ครับ อืม
นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาจะแจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
นะครับ แล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป เพราะว่าเนื่องจากมาพบพนักงานสอบสวนนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้อยู่ที่ว่าเขาจะรับสารภาพหรือปฏิเสธนะ แต่พรุ่งนี้เจ้าพนักงานสอบสวนก็จะต้องส่งฟ้องนะครับ ไปผัดฟ้องที่ศาลนะครับศาลอาญาพระโขนงนะถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวลูกความเนี่ยตัวนิกกี้นะครับ ตัวน้องเมาส์แล้วก็ตัวน้องสปอยและคุณแม่นะครับ ซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ย ก็ให้ดำเนินคดีถึงที่สุด
อืม
ครับ
อย่างคือเบื้องต้นคือเขาได้ขอเงินคืนอะไรเงี้ยเขามีให้คืนไหมครับหรือว่ายังไง
ไม่มีครับไม่มี
อืม
ไม่มีนะครับ เพราะว่าทางนี้เราต้องการเงินคืนทั้งหมด
ครับ
นะครับจำนวนห้าล้านสองต้องการคืนทั้งหมด นะครับ ก็ดำเนินคดีไปนะครับ ต่างกรรมต่างวาระนะครับ ก็ เอ่อเป็นฉ้อโกงนะตามมาตราสามสี่หนึ่งนะครับโทษจำคุกสามปีปรับหกหมื่นนะครับ แต่เนี้ยทำหลายกรรมนะครับ ก็คูณไปนะครับ ก็โทษหนักนะฮะก็อยู่ที่ตัวเขาฮะก็ไปต่อสู้กันในชั้นศาล
อืม
นะครับ แค่นั้นเอง
แปลว่าเขายังยืนกรานที่จะใช้เงินจำนวน ห้าจุดสอง ล้านเนี่ยภายในหนึ่งปี
อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาพูดฮะแต่ทางเราไม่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 ยอมรับนะฮะไม่รับตามเงื่อนไขนี้นะครับ
เราก็เลยไม่ยอม
ก็ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้า เขาสามารถนำเงินมาคืนได้ให้ห้าล้านสอง ไม่ว่าจะ ให้ในรูปแบบไหนนะฮะเราก็ถ้าครบจำนวนนะครับ เราก็สามารถ ร้องทุกข์ได้นะครับ ถอนแจ้งความได้นะครับ
เรามีการกำหนด
คดีอาญาก็ระงับ
เรามีการกำหนดระยะเวลาให้เขาไหมคะ
ไม่กำหนดแล้วฮะเพราะเรากำหนดไปให้แล้วสิบห้าวัน ถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ แจ้งข้อกล่าวหาให้เจ้าพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาแค่นั้นเองครับ
เหมือนก็พยายามจะ ดึงไปทางคดีแพ่งอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ผมไม่ขอกล่าวกล่าวอ้างนะ แต่ถ้าเราปล่อยไว้ตอนนี้น้องมีทนายอยู่ด้วยนะครับ เราก็คงไม่ให้ไปทางแพ่งแน่นอน ยังไงก็ต้องเป็นอาญาเพราะเราต้องเอาทางกฎหมายอาญาเนี่ยเข้า แจ้งข้อกล่าวหาเขาไว้ก่อน ควบคุมเขาไว้ก่อนนะฮะเขาก็ต้องไปประกันตัวสู้คดีไปนะครับ อันนี้ก็ผัดฟ้องได้ถึงหกผัดนะฮะ นะครับ
ส่วนที่
ส่วนใน
ส่วนที่เขาอ้างว่ามีการโอนเงินไปให้บัญชีอื่นเนี่ยแล้วถ้าตำรวจขยายผลไปถึงคนนั้นไหมครับ
แล้วตอนนั้นเราไม่รับทราบฮะ อ๋อหมายถึงโอนเงินยังไงโอน
โอนที่เขาบอกอ้างว่าทางนี้โอนเงินไปให้บัญชีคนอื่นโดยเขาไม่รับรู้เนี่ยหมายความว่าต้องเรามีการขยายผลไปถึงคนที่โอนเงินรับเงินโอนไปไหมครับ
หมายถึงว่าเอ่อกลุ่มตัว คนร้ายด้วยกันใช่ไหมอ่าอันนั้นก็ตำรวจขยายอยู่แล้วฮะก็ไปอายัดบัญชีทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่านิกกี้เนี่ยเขาเป็นศิลปินดารานะครับแล้วก็การกระทำแบบเนี้ย มันอาจจะเกิดได้อีกในกลุ่มศิลปินดาราในหลายๆค่ายนะแต่วันนี้ทางนิกกี้เนี่ยเขาไหวตัวทัน นะครับเพราะว่าเขาก็ลงทุนตามปกติแต่วันนี้เขาให้ทนายมาจัดการตรงนี้แล้วเพราะว่า นิกกี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีความประสงค์นะครับที่จะเอ่ออยากให้เป็นแบบนี้แต่ในเมื่อเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่รับเงินคืนก็ต้องดำเนินคดีถึงที่สุด
ดูในลักษณะของการสู้คดีของเขาเขาจะอ้างว่าเงินไม่ได้โอนเข้าบัญชีเขาโดยตรง อันนี้ทางทีมทนายหนักใจไหมคะ
ไม่ไม่มีความหนักใจเลยนะครับเขาจะสู้แบบไหนสิทธิ์ของเขาฮะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ผมยืนยันว่า เอ่อเขาต้องหาเงินมาคืน เอางี้ดีกว่า ส่วนเขาจะต่อสู้แบบไหนเนี่ย เมื่อกี้ในในห้องเจรจาเนี่ยมันหลักฐานมันมัดแล้วนะครับ ในเมื่อเขาพูดว่าเขาจะรับผิดชอบ อันนี้มันก็มัดแล้วนะครับ คนไม่ทำผิดไม่ต้องมารับผิดชอบหรอก แสดงว่าเขาก็ยอมรับไปแล้วแหละ แต่ส่วนเขาจะต่อสู้ยังไงก็เป็นเรื่องของเขานะครับ
และในส่วนของกรณีของคนที่แอบอ้าง อันนี้ที่ที่พี่บอกจะดำเนินคดียังไงคะสรุป
ก็คือดำเนินคดีฮะ แต่ผม เอ่อ ให้เขามาคุยนะ เพราะว่าองค์กรผมเสียหายนะครับ อ้างว่าเป็นทนายความทั้งที่ไม่ใช่ เพราะเราถามเขาแล้วว่าเป็นทนายหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นทนายจริงๆก็สามารถมาฟังมาอยู่ในการเจรจาได้ แต่ถ้าไม่ใช่มาแอบอ้างเนี่ย องค์กรผมเสียหายนะครับ ก็คือทางทางมารยาททนายความทางอะไรทางกฎหมายของเราเนี่ยมีนะครับ มีโทษทางอาญาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอ พูดคุยอีกทีว่าจะยังไงนะครับ เพราะว่าความผิดเนี่ยผมเห็นชัดเจนแล้ว
ครับอันนิกกี้บ้างครับความรู้สึกเราหลังจากหลังจากเข้าไปไอ้นี่แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
ครับ
ความ
ผมพูดได้เต็มที่ไหมลูกพี่
พูดเลยพูดเลย
ความรู้สึกอะครับ
อืม
ตอนนี้อะครับ ก็ ก็อยากให้เขาใช้เงินในครอบครัวผมอะพี่
อืม
ผมสงสารแม่ผมสงสารน้องผมครับแค่นั้นเอง ตัวตัวเองก็สงสารนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เท่าสงสารแม่กับน้อง
อืมมันสบายใจขึ้นหรือโล่งขึ้นไหมแบบว่าได้มาเจอ
ก็โล่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกับเขาครับ
อืม
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยไม่ได้เจอ เขาเลย
อืม แนวโน้มมีคิดว่ามีแนวโน้มที่เราจะได้เงินเงินคืนแบบของทั้งหมดไหม
แนวโน้ม ทนายไพศาลว่าได้เงินคืนไหมอะผมทำทนายไพศาลเลยอะ
<laughs> อ่ะ
ต้องได้
อ่า
เออ
ถ้าไม่ได้ก็ติดคุก
อ่
อืม
อืมติดคุกเพราะว่า
า
มันเป็นความผิดชัดเจนอะนะครับ
อืม
ต่างกรรมต่างวาระ แล้วไอ้โทษเนี้ยนะครับ หลายกรรมเนี่ย อ่า พูดง่ายๆ สมมุติเนี่ย โทษมันสามปีนะ คุณทำสิบครั้งก็สามสิบปี
อืม
นะครับ ก็หนักอะยังไงก็ต้องได้คืน เขาก็ต้องเลือกระหว่างเอาเงินมาคืน กับติดคุก มีอยู่แค่นี้ครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าชำระครบเนี่ย
ครับ
เราก็สามารถถอนร้องทุกข์ได้นะครับ ถอนแจ้งความได้
ครับ
นิกกี้ได้รับคำขอโทษจากเขาบ้างไหมครับ
ครับ
จะรับคำขอโทษ
ไม่ได้รับ ไม่ได้รับคำขอโทษเขาขอโทษเราไหมไม่ ก็ไม่ได้รับคำขอโทษครับพี่อืม ใช่ครับ
อ่ะเอาเมาส์บ้างเมาส์บ้างความรู้สึกเมาส์เป็นไงบ้าง
ครับ ก็ จริง ๆ แล้ววันนี้ก็เป็นวันวันแรกที่นิกกี้กับแม่แล้วก็ผมมาพร้อมพร้อมกันที่สอนอครับ แล้วก็พอได้คุย พอได้เคลียร์แล้วรู้ว่าเรื่องมันจะไปทิศทางไหน ก็ก็ก็โล่งขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เครียดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะออกไปในแนวทางไหนอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเรียกว่าถ้าเกิดได้เงินคืนทุกอย่างก็คือจบลงไม่มีอะไร
แน่นอนครับ ถ้าได้เงินคืนทุกอย่างก็ก็จบครับ
อืม
ใช่ครับ
เห็นไหมโอเคไหมทุกคนมีอะไรเสริมไหมครับ
ได้คืน ได้คืนแน่นอน ไม่ได้คืนก็ติดคุก
อ่า
มีแค่นี้เพราะโทษมันหนัก มันทำหลายกรรม นะครับ ตามนั้น ยังไงนิกกี้กับเมาส์กับสปอย
ครับ
ครับ
คุณแม่
ครับ
ได้เงินคืน ผมเชื่อว่าได้เงินคืนแน่นอน
อืม
ครับ
หลังจากนี้เวลาจะเล่นหุ้นหรือเล่นอะไรอีกเราจะมีการศึกษาให้ดีกว่านี้ไหมครับลงทุนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ผมนะครับ ผมคงไม่เล่นแล้วครับ
พี่เอาไหมล่ะถ้ามีคนชวน
เข็ดไหม
พี่เอาไหม
เข็ด
ผมคงไม่เล่นแล้ว
เรียกว่าเรียกว่าเข็ดเลยไหมเข็ดเลยอะไรกับอะไรพวกนี้เลยไหมครับ
ฮะ
เข็ดพี่เข็ดเข็ดเข็ดจริงๆเข็ดเลยอ่ะอืมคงจะไม่เข้าไปดูอีกแล้วอ่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเปิดดูบ้างว่าหุ้นนู่นนี่นั่นขึ้นคริปโตอะไรแต่ตอนนี้ไม่เอาละไม่ดูละไม่เอาละ
อืม
นิกกี้อยากมีอะไรพูดแบบว่าถึงคนอื่นที่อยากจะร่วมลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เขา
ครับ ก็ อยากให้ศึกษาดีๆครับจะทำอะไรนะความลับไม่มีอยู่จริงนะครับถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยมาลงทุนกันแล้วก็อย่าบอกใครนะความลับไม่มีอยู่จริงนะครับ ใจเย็นๆจะทำอะไรใจเย็นๆแล้วก็สำหรับผมนะผมเชื่อว่าคนที่รวยจากการทำแบบนี้มีแต่น้อย น้อยมากนะครับอยากให้ รวยจากการทำมาหากินมากกว่า
อืม
จากการใช้มือใช้เท้าเรามากกว่านะและใจเย็นๆทำอะไรหาข้อมูลครับ ใน Google มีเยอะครับหาข้อมูลก่อน ใจเย็นเอาไหมเทรดไหมล่ะ
ไม่ อ่ะโอเค
อ่ะสุดท้ายเดี๋ยวฝากนิดนึงนะ
โอ้โทษครับ
อ่าได้ครับทางไหน
ฝากนิดนึงสำหรับไอ้กลุ่มมิจฉาชีพหรือพวกนี้ที่จะคิดจะมาหลอกศิลปินดาราหรือบุคคลอื่นทั่วไปนะให้คุณรู้ไว้เลยนะครับว่ามีสื่อจับตาดูนะแล้วก็ศิลปินดาราแต่ละคนเนี่ยเขามีนักกฎหมายนะครับมีที่ปรึกษาทางกฎหมายทั้งหมดยังไงเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านแน่นอนแล้วส่วนตัวผมเนี่ย ถ้า คนไหนก็ตามที่โดนเรื่องแบบนี้นะฮะก็สามารถที่จะปรึกษาผมได้หรือโกบอยได้นะครับเรายินดีนะและปรึกษาน้องนิกกี้ได้นะครับเพราะต่อไปนิกกี้เขาจะทำรายการกฎหมายแล้ว
ใช่พี่จริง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 จังแล้วมาทางจริงจังแล้วต่อไปอ่ะ
จริงจัง นิกกี้กับโกบอยนะฮะเขาจะเริ่มทำรายการกฎหมายก็จะมีการถามความถูกผิดอะไรหลายอย่างในสังคมนะในกลุ่มของวงการบันเทิงมันมีหลายรูปแบบฮะ
เออ ครับ ครับ
ผมว่าบทเรียนครั้งนี้ทำให้นิกกี้เองก็ศึกษาเรื่องกฎหมายไปด้วยเหรอ
ศึกษามากขึ้นครับเพราะว่าจริงๆพอเกิดเรื่องเราอ่ะมี เอฟ ซี แบบ ดี เอ็ม มาหาเยอะมากแล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โห มีคนโดนโกงนี่เยอะมากอะไรเงี้ยครับก็จะทำรายการให้เป็นตัวอย่างให้กับคนดูครับ
จะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับนิกกี้จะได้ศึกษา
นี่แหละเนี่ย
เนี่ยครับเดี๋ยว
อีพี
ปีหน้า
ปีหน้าพี่แต่ตอนนี้ฝาก
อ่า
ท่านผู้ชมไปกดซับช่องผมก่อน <laughs> ใช่ไม่เครียดพี่อย่าเครียดอย่าเครียด
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราเราจะมีดาราที่เป็นเอ่อยูทูบเบอร์ในฝ่ายกฎหมายที่เป็นศิลปินดาราวัยรุ่นนะที่จะเขาเขามีคนรักเขาเยอะนะ พอเขามาให้ความรู้เนี้ยทีนี้ตัวเอ่อศิลปินดาราเองหรือตัวเด็กรุ่นใหม่เองนะฮะก็จะได้ความรู้จากเขามากขึ้นเชื่อว่าต่อไปนี้ถ้ามีปัญหาข้อกฎหมายสามารถถามนิกกี้ได้
อืม
แล้วก็น้องเมาส์ได้เลยนะฮะโอเค
โกโกบอยเสริมอะไรได้ไหมครับเรื่อง กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เห็นใจครับ เห็นใจนะฮะ
อืม
ก็ ผิดเป็นครูครับ เพราะว่าผมก็เสริมอะไรมากๆ เพราะว่าต้นปีที่ผ่านกลางปีที่ผ่านมาผมก็โดน แล้วผมจะไปคุยอะไรกับมันล่ะ
หนักกว่า
โดนเยอะกว่าผมอีกนี่โดนแปด
โดนนักไป
ใช่ไหม
ล้าน
เออ
คนเดียวด้วย
เออ เพราะฉะนั้นจะไปเสริมอะไรล่ะ
เออ
ปีนี้สองพ่อลูกโดนกันสิบกว่าล้าน สบายไปเลยครับ
ตรงนี้มีใครโดนไหมพี่มามายืนตรงนี้เลยมา
เฮ้ย
มา
ไม่มีตังค์
มีไหม
ใกล้ๆกัน
ไม่มีตังค์ให้มันโดน
ไม่มีนะพี่นะ
<laughs> ก็ฝากทุกคนนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ แล้วก็อย่างที่นิกกี้บอกฮะ
ครับ
การลงทุนอะไรมีความเสี่ยงศึกษาเปิด Google ให้เยอะ Google มันเป็นแหล่งที่ถ้าคุณข้องใจเลขบัญชี คุณก็เสิร์ชดูเลขบัญชีนี่คืออะไร
ครับ
เพราะถ้าคุณจะรู้แน่นอนอ๋อไอ้เลขบัญชีนี่เป็นเรื่องโกงเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ศึกษานะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับพี่ๆครับ
ครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับทุกคนครับ